สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองเหรียญหล่อพรหมหลวงปู่ดู่นะคะ หรือว่าจะใส่รุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะ พี่เจ้าของเดิมเขาเนี่ยสั่งทำมาใส่เหรียญหล่อพรหมหลวงปู่ดู่โดยเฉพาะเลยนะคะ จากร้านศักดานะคะ แล้วก็มีเหรียญอ่าเป็นกรอบทองเหรียญไข่อีกหนึ่งใบนะคะ ก็สั่งทำจากร้านศักดาเช่นกันนะคะ พี่เขามาแบ่งกรอบทองสองใบ แล้วก็ตลับทองเหรียญเดิมบางหลวงพ่อกวยนะคะ อีกหนึ่งใบก็ขอบคุณพี่ท่านนี้มากๆเลยนะคะ ก็กรอบทองเหรียญไข่เนี่ยใส่เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวมาวันนี้เราจะมารีวิวเป็นนี่ใบนี้ก่อนเลยนะคะ ก็เริ่มจากด้านบนนะคะ ก็จะเป็นทรงแบบหัวเต่านะคะ หัวเต่าสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สภาพของใบนี้เนี่ยดีเลยนะคะ สวยดี แล้วก็เป็นเอ่อเป็นกรอบทองมือสองนะคะ ไม่มีค่าแรงค่าซิก็ประหยัดทองประหยัดไปได้เยอะนะคะ ไม่ได้ประหยัดทอง ก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาทองก็จะค่อนข้างจะแรงหน่อยนะคะ ก็นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่ง option แล้วใส่ได้ตรงรุ่นด้วยนะคะ สวย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ ก็แกะลาย เป็นลายแบบกระหนกยาวๆแบบนี้เลยนะคะ กรอบทองไม่มีฉีกขาดนะคะ ชืบ detail ต่างๆ แน่นๆ สีเหลืองทองอลาม แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคินเอาฝาหลังออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวน้อง ชึบ นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็แกะลายเดียวกันนะคะ ด้านบนเราก็ไล่ลงมา detail จากที่เห็นนะคะว่าตรงนี้เอ๊ะมันคืออะไรนะคะ คือตรงด้านข้างเหรียญนะคะ เหรียญหล่อพรหมหลวงปู่ดู่เนี่ย ด้านข้างเหรียญเขาจะมีต่อโค้ดใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้พี่เขาสั่งทำแบบให้โชว์โค้ดให้เห็นได้ด้วยค่ะ ก็สวยตรงรุ่นนะคะ confirm นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนของเขาห่วงก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ รอยบิดต่างๆ คือแทบไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะแกะลายแบบนี้นะคะ ก็จะกรอบทองเนี่ยก็จะสามารถนำไปเลี่ยมพับหลังได้นะคะ แล้วก็ใช้งานแบบกันน้ำได้นะคะ เผื่อท่านไหนอยากชอบแบบเหมือนเผื่อว่าห้อยพระห้อยคออย่างเงี้ย แล้วห้อยคอบูชาแล้วชอบทำ activity ต่างๆ หรือมีเหงื่อเยอะนะคะ อยากเลี่ยมกันน้ำเนี่ยก็เราก็อยากห้อยแบบน้ำหนักไม่มากนะคะ กรอบทองก็เป็นอีกหนึ่ง option นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นลายด้านหลังนะคะ ชืบนี่ แล้วก็น้ำหนักของใบนี้นะคะ เห็นแบบนี้นะคะ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ หกจุดเก้าสาม กรัมนะคะ ก็ทองเน้นๆเลย เดี๋ยวมาวัดขนาดกันดีกว่านะคะ ขนาดความกว้างที่หน้าจอของกรอบทองนะคะ จะอยู่ที่ อ่า สองจุดหนึ่ง เซนนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะจะอยู่ที่ สองจุดแปดห้า เซนนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างด้านในของกรอบทองนะคะ อยู่ที่ สองจุดหก เซน แล้วก็ความสูงด้านในนะคะ จะอยู่ที่ สามจุดแปด เซนนะคะ ก็ใบนี้ใบนี้นะคะ ใส่เป็นเหรียญหล่อพรมหลวงปู่ดู่นะคะ หรือว่าจะเป็นพระรุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ แต่ว่านี่นะคะ ตรงรุ่นเลยสวยนะคะ แล้วก็ นานๆจะเข้ามาทีด้วยนะคะ เพราะเป็นแบบโชว์โค้ดตรงด้านข้างด้วยนะคะ สั่งทำแบบเก๋สุดๆนะคะ ก็ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ แอท ไซ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ก็ร้านอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ เผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำหรือแลกเปลี่ยนตลับนะคะ ก็ยินดีให้บริการมากๆเลยค่ะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจบค่ะ สวัสดีค่ะ